จากการยิงของหมายเลขสิบ แพ้เราแพ้เราจูเนียร์แก้เกมมาครับครึ่งหลัง เอาครับ เอาคงเกมที่เหลือกันต่อ ระหว่างแครายจูเนียร์ และกฤตศิลป์วิทยา ทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและเป็นทีมแรก เอาครับเอาคงเกมที่เหลือกันต่อ แพ้ไป ตามหลังเอื้อเสียอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
พูดทำไมรู้โปรแกรมไหมล่ะเขียนเป็นปะ
เอาแล้วแพ้เราโอเวอร์ค่าเอ้ยเนี่ย
หมุนสามขยึกเลย อ๋อเริ่มไลฟ์สดแล้วรอบแปดแล้ว เอาไม่พาไปด้วย
รอ รอรอ รอ รอ
ค้าง
รอรอ
มาดิ
รอรอ
มานี่มานี่
รอ
มานี่ เออมาเลยไม่ทัน
โดนแล้วโดนก่อนเลย พอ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  พอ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  พอจังหวะป้า
ดักเอาดักเอาเยี่ยมมากเล่นง่ายๆลูกง่ายๆ ว่างไหมใครว่างกว่าใครว่างกว่าใครว่างกว่า ขยับไปหน่อยกลางตัวนึง โน่นโน่นโน่นดึงหลังให้ก่อนโน่นดึงหลังบ้านเราเล่นบ้านเรา เย็ดใหม่ตายเลยตายเลยเก็บเลย ขยับเลยพอขยับให้หน่อย มาโซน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 เฮ้ยเยี่ยมโซนก่อน
เปิดไมค์
พอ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 โซนกัน
ไม่ไม่ติดวะ กล้องก่อนไม่ต้องยุ่งกับไมค์หรอก
บีมบอสนะบอสเนียน ขยับให้หน่อยบอสคือได้คือได้ขอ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  สองหนึ่งสองหนึ่งบอส หายใจมาบอส บอสไม่เป็นไรเยี่ยมเยี่ยมบอสเยี่ยมเยี่ยมบอสโซนโซนบีมโซนมามามาถึงสนามพอมา มาถึงสนามพอบีมบีมถอยมาบีมถอยมา สองสองเลยบีมตัวหนึ่งบีมตัวหนึ่ง
ทางก้มลงหน่อยก็ได้
เยี่ยมมากนั่นแหละสองหนึ่ง บอสบอสได้นะ เฮ้ยบีมวางปล่อยบีมวางปล่อยบีมวางปล่อยบอสได้บอสมาเอาสองมามา ไอ้ง่ายไอ้ง่าย บอสหาจังหวะบอส ขยับขยับบอสขยับบอส
รอบแปดทีมเราจะมีไลฟ์สดนะครับรอบแปดทีมนะครับเข้าฝากไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับในเพจ Soccer One Futsal นะครับ เราเริ่มไลฟ์สดแล้วนะครับในเพจนะครับรอบแปดทีมนะครับ ฝากเข้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจฟุตซอล Soccer One นะครับขอบคุณครับ
บีมโซนบีมโซนโซน
ตอนนี้สกอร์ยังเป็นแค่นายครับนำอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง มาที่โรงเรียนกิตติศิลป์หมายเลขแปดกิตติศิลป์ลูกนี้บอลไก่สัตว์ลูกนี้ครับ ยังเตะไม่ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตูแค่ในจูเนียร์
บอสขอดูดิบอสขอดูดิว่างอ่ะบอสบอสดึงมาก่อนดึงมาหลัง
เป็นจริงๆเข้ามาของเมฆกิตติศิลป์กับยังไม่ดีครับออกหลังไปครับ
อะไรไม่อันนี้หยุด
โซนบีมบีม
มาที่ผู้รักษาประตูแค่ไหนครับ ลูกนี้ติดหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดของกิตติศิลป์สกัดมาก็ยังแค่ไหนหลุดมาแล้วเดี๋ยวเดียวลูกนี้หมายเลขเจ็ดแค่ไหนจะชาร์จเอาสองลูกนี้มีใครไหมก็ยังโดนสกัดมาได้มาที่เบอร์สิบเอ็ดของกิตติศิลป์โดนกิตติศิลป์ลูกนี้แหวกไปก็ไม่ทันครับออกข้างไป
บีมมาโซนบีม
พวกไป
อีกอินมา
บางพักทีมเอ บางพักทีมบี
คู่ต่อไปครับเปลี่ยนตัวเลยนะครับบางพัดเอพบกับบางพัดบีนะครับในรอบแปดทีมนะครับ
ขยับขยับ
มาใหม่ที่แคนายหมายเลขแปดลูกนี้ขึ้นมาริมเส้นก็โดนสกัดไปได้
เราได้เราได้ทันบอล
เป็นลูกทัชบอลครับลูกนี้
บีมบีมบีม ลองได้ลองได้ต้องบ้างนะต้องบ้าง
มีเวลาสำหรับแคนายจูเนียร์
บอลได้นะบอล
อีกอินเตะมุมมาสองสองลูกนี้โอ้โห สองสองชาร์จไม่ชัวร์เป็นบอลหลุดเสาสองไป
บอลหลังก็
ตั้งมาที่สามตัวแค่ใน แค่ในโยนย้อนมาที่สาม ตัวเป้าตัวเป้าเนี่ยตัวเป้าไม่น่าเป็นตัวเป้าได้มันเป็นตัวร่างเล็กมากครับ
เราได้เราได้ครับ
ทางไปครับเป็นลูก ที่กินของกิติสิน สินให้มาที่หมายเลขสิบสิบโยกเปลี่ยนมาที่เก้าหนึ่งสองสวยเก้าแล้วตาลูกนี้โดนตัดได้แล้วแค่ไหนทำไงสองหนึ่งเรียบโอ้โห เรื่องที่ยิงไกลครับ เหนียวจังหวะบอลครับจังหวะยิงครับไม่ได้มีการ เจตนาทำร้ายครับนี่ไงโอ้โหคิกอินลูกโดน โอ้โหสำหรับแค่ไหนจูเนียร์ครับ โอ้โห นี่ครับจากจังหวะ ได้ดูคิกอินครับจากลูกเดียวหนึ่งหนึ่ง หมาใหม่ที่มีสิงยัดอีกทีนึงก็ยังไม่ดีครับออกหลังไป
ขยับไปหน่อยโน่
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับแซงเฉยเลยครับ หมาใหม่แค่ใน
Release
โลโลเช็คเช็ค หมาทีมกิตศิลป์โดนบีบบนแล้วจังหวะนี้
บีถอยมาบีถอยมาถอยมา
ไปมามีเวลาครับจะมีเวลาครับกิตศิลป์ มาที่หมายเลขแปดแคนในแคนในคืนไปที่เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์แบ็กคืนมาแปดครั้งนี้ลงฝั่งซ้ายมาลูกนี้จะโดนสกัดออกไปครับ ทีกินอีกครั้งนึงครับมาที่ตัวเป้าโอ้โหถูกทางถูกยาวแบบนี้ครับโอ้มาที่กำลังเดินโดนสกัดออกไป มาใหม่ครับพี่สิงห์มีเวลา มีเวลาเร็ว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 โดนจิ้มลงไปครับนี่ครับหมายเลขหก มาใหม่กิติศิลป์หมายเลขเจ็ดลูกนี้ตีครับจานไปข้างหลังครับขอโทษกันด้วยครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ ขอสัญญาณนะครับคุณศิลป์ครับ ลูกนี้ฟรีคิกครับ ในกิติศิลป์ หยอกไปซ้ายเสาสองได้ไหมเสา เสาสองคุณพ่อครับหมายเลขหก เอาทำลูกนี้สวยงามครับหนึ่งสองเปิดประตูครับ เนี่ยกลับมาสมัครเจอแล้วสองตัวสอง ไปกันต่อครับมีเวลา ลูกนี้ยิงไปข้ามคานไปครับเนี่ยประตูครับตัวจิ๋วจริง มาใหม่ที่กิติศิลป์กิติศิลป์ให้มาที่หมายเลข สิบเจ็ดเติมสิบเจ็ดทะแยงไปลูกนี้ โอ้โหยังดูไม่ถึงนิดเดียว ลูกนี้ยังไง ยังยังไงครับแก่ทะแยงมาที่มีใครทันไหมไม่ทันครับลูกนี้เป็นที่ครับที่กิติศิลป์กิติศิลป์ให้หมายเลขเจ็ดเจ็ดคืนมาไปสิบสิบประตู เซฟของเกมครับพลาดลูกนี้ครับโอ้โห สำหรับแกนในจูเนียร์ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังมีเวลาเอาใหม่มีเวลา ไปต่อแค่ในจูเนียร์แปดให้มาที่เจ็ดไอ้ย้อยเก็บบอลไม่อยู่ครับ ไปกันต่อครับ กิตศิลป์พลิกริมมาอยู่ในทีมแปด กิตแบกดึงดึงขวาซ้ายออกไปให้ทางซ้ายมาที่สิบสิบแทงมาได้แยงมาก็ไม่ทันแค่ในจูเนียร์ กิตศิลป์ลูกนี้จะไปครับเล่น หนึ่ง มาเจ็ด เจ็ดให้มาที่สิบสิบเข้าซ้ายลูกนี้แปดว่าไงตกกิตศิลป์ยังได้สกัดที่บอลแค่ไหนยังอยู่มาที่หมายเลขสิบครั้งหนึ่งของกิตศิลป์กิตศิลป์มาที่แปดแปดให้มาในกลางลูกนี้ถูออกมายังเก็บได้ที่หมายเลขสิบเจ็ดระวังกันด้วยจังหวะนี้ มาใหม่ครับที่กิตศิลป์ ในกิตศิลป์กิตศิลป์ให้มาไปที่แปดแปดมาเทียงมาที่เจ็ดยังอยู่มาที่แกนในโตแล้วจังหวะนี้เร็ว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 โอ้ ออกนี่ลูกนี้ต้องมีไฟแน่นอนครับ นี่เป็นจังหวะตัดเกมครับแต่ว่าขอโทษกันครับขอบคุณมาก นี่เป็นช่วงท้ายเกมครับอาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายก็เป็นได้ครับสำหรับ แพ้ในจูเนียร์ แขในจูเนียร์ลูกนี้จังหวะนี้หมายเลขแปดทำไงย่องเข้าไปให้เสาสองหมายเลขสิบยิง เรียบร้อยโอ้โห เป็นโรงเรียนกฤษศิลป์ครับเอาชนะไปแบบสุดมันครับด้วยสกอร์สามประตูสองครับนี่ครับนักกีฬาสองทีมครับเข้าแถวหน้าสนามครับ เอาคู่ต่อไปมาครับบางคันเอบีครับเชิญเองครับเชิญเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจครับอ๋อมีหลายรายการ